สวัสดีครับ มื้อนี้มาคุยนำยายสมควรครับ เบิ่งเพิ่นเอ็ดกับข้าว เอ็ดย่างไก่นะครับ เขาเอิ้นเพิ่นนี่นะ
อบหนู
อบหนู
อบไก่
หนูอบโอ่งบ่นี่นะ หน้าหนู
หนูอบโอ่ง สมุนอบสมุนไพร
หนูตัวเท่าไหร่อันนี้
หนูตัวละ 180
ตัวละ 180 มาเด้อพี่น้องเด้อครับ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อนี่ อบหนูของยาย หนูตัวละ 180 แต่เป็ดเนี่ย ตัวเท่าไหร่ก็ย่าหลานขอเลยเนี่ย 200 พอ ผมจองตั้งเป็ดครับ ใครมาวันนี้มีไอ้หนูอบโอ่งนะครับ หนูอบโอ่งครับ อยู่เฮือนนั่นตาซานนะครับ เด้อ อยู่เฮือนตาครับ เนี่ย หนูป๊อบ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะครับ มีหนู มีไก่ ยายสมควรว่ามีหนูมีไก่นำครับ นะ มาเด้อครับเด้อ เหยียบไก่ด้วย ไก่อบโอ่ง หนูของบ่าวแต
ของกระแต
ร้านกระแตครับ
หนูกระแต
หนูที่สอง
หนูกระแต เป็ดตาซาน
เอ้า เป็ดของตาซานวะ หนูของบ่าวแต เพิ่นไปบ่วันนี้บ่าวแต
บ่าวแตเพิ่นขึ้นไปเฮือนเอื้อย
อ๋อ ครับ
สุกแล้วมั้ง
สุก สุก
เนาะ
แล้วมั้งครับ แต่ผมก็บ่เคย มัน
สุกแล้วละทำ
ครับ อันนี้มีน้ำจิ้มให้พร้อมเนาะ
จิ้มให้พร้อม
มีน้ำจิ้มมาพร้อมเนาะ มันมีเผามานี่ โอเค มีตู้ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ หนูอบโอ่งนะครับ เด้อ นี่ของบ่าวแต ของบ่าวแต บ่าวแต
ของกระแต
ของกระแตครับ
สนับสนุนบ่าวแตหน่อย
มีไก่ มีหนู มีเป็ด เป็ดก็เป็ดเลี้ยงเองแม่นบ่
เป็ดเลี้ยงเอง
นาน โอ้ย ตัว 200 พอกินครับ อย่าขายแพงกว่าหั้นเด้อ หรือตัว 180 ซ้ำหนู ว้าย เป็ดมันหลายอยู่เนาะ
เอ้ย
หลายครับ นี่ยายสมควรแล้วบริหารเองเลยครับ เออ นั่นแหละ เอาตั้งหลังออกเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วก็ฝาปิดอบเนาะ ครับ โอเคเลย ไป
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เออ ตัวละ 2 โลพุ้นครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ ตัว 2 โล
ปิดเนาะวันนี้เนาะ
ปิดเลยครับ ปิดเลยครับ ครับ เป็นแต่แซ่บแล้ว
ร้อย
วิตำหุ่งเด้อ ซื้อไก่ไปกิน เนี่ยซอยนี่ก็เข้าบ้านน้องชมพู่ครับผม ตามันไปเผลอ
ตาเอาวัวไปกินหญ้าก่อน
เอาวัวไปกินหญ้าครับ โอเคนะครับ เด้อ เพื่อผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนนำมันยายสมควรนะครับ มีหนู มีไก่ มีเป็ด ไก่ อยู่บ้านกกอกครับ พี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ